ว้าบ่ได้ไลฟ์โดนเลย สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อทุกคน เดี๋ยวไปรับของก่อน เฮ้ยเนาะ แต่บ่ไลฟ์ก็บ่มา อ๋อ จดหมายทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งคน พอดียังไปรับจดหมายทุกคน สวัสดีค่ะ แม่เหมยมาไลฟ์ทุกคน บ่ได้มาไลฟ์นาน สวัสดี 15 คนค่ะ เปิดประตูเลยคือสว่างดีแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปรับจดหมายมาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปหามุมก่อน หามุมสว่างสว่างกันทุกคน อันนี้บ่สว่างดี ต้องหันมาทางนี้ สวัสดี 18 คน วันนี้แม่เหมยสิมาแบ่งปันลาวพัฒนาทุกคน เอาข้างนี้แหละทุกคนสว่างดี เออ นี่ได้แหละ เห็นบ่ โอ้ย แสงอีกแหละ แสงเกินไป แอด มีอาจารย์กรไหม ยังบ่ทันให้ เพิ่นบ่ทันให้แหม เออ เดี๋ยวเพิ่นให้มา เดี๋ยวสิมาลงให้เด้อ ของอาจารย์กร หวยลาว หวยหยังกับมื้อค่ำแลงพุ้นแหละทุกคน ของอาจารย์หลายๆ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้โพสต์บ่บุมื้อนี้ เพราะว่าบ่ว่างแล้วนะตอนแลง ตอนแลงมีงาน เออ ขอมานั่งหม่องเก่าข้อยนี่แหละ เปิดประตูแล้วสว่างแล้ว สวัสดี 20 คน โอเค เอาหม่องนี้แหละ อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ บ่ได้มาไลฟ์สดแบบนาน นาน แสนนานเลยทุกคน มื้อนี้ก็มาไลฟ์เปิดการมองเห็น แล้วเขาสิว่าเจ้าของช่องบ่มีตัวตน มีอยู่ค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวแม่เหมยก็สิให้แนวทางของแม่เหมยเนาะลาวพัฒนาเอาไปเทียบเคียงกับของคนอื่นก็ได้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าอาจารย์กรเพิ่นให้เดี๋ยวสิมาโพสต์ให้ดอกก็โพสต์ทุกรอบนั่นแหละค่ะนอกจากติดงานแล้วจั่งสิบ่ได้โพสต์ถ้าบ่ได้เป็นคลิปก็เป็นภาพอยู่ชุมชนเด้อถ้าไปเบิ่งเอาลางเทื่อก็เป็นคลิปเป็นคลิปก็เป็นภาพให้มีคือเก่าอีกนั่นล่ะอยู่ชุมชนแต่ว่าตอนนี้มันตะเว็นอยู่เพิ่นบ่ทันให้เออแม่เหมยสิมาให้ของแม่เหมยมื้อนี้ของแม่เหมยก็เข้าคือกันทุกคนเออฝากกดไลค์นำแหน่เด้อกดไลค์ให้ข้อยแหน่เดี๋ยวข้อยบ่มาโพสต์แนวทางให้หมู่เจ้าเด้เออเห็นบ่ข้อยโพสต์ให้เจ้าอยู่ชุมชนน่ะเจ้าบ่กดไลค์ให้ข้อยก็สิบ่โพสต์ให้เจ้าแม่ใหญ่ลินลดาบ่นี่พี่ลินลดาโอเคมาคอมเมนต์พูดคุยกันเด้อทุกคนนะผู้ใดบ่เห็นแม่เหมยนานบ่มันบ่ได้ไลฟ์บ่แม่น2ปีแล้วบ่บ่ได้ไลฟ์จักเทื่ออยู่ช่องนี้สวัสดี26คนค่ะเมื่อกี้แม่เหมยก็ไลฟ์อยู่อีกช่องหนึ่งเด้อทุกคนคนเบิ่งบักหลายหนึ่งคนเบิ่งตั้ง5,000กว่าคนน่ะคนเบิ่งเลขอะนะเขาบ่ได้เบิ่งแม่เหมยดอกเขาเบิ่งเลขเลขมันเข้าเขาเจ้าเลยเบิ่งวันจันทร์เลขเข้าเขาเจ้าเลยมาเบิ่งเออสวัสดีนะคะเนาะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังลาวพัฒนาเด้อจึ๊บเดี๋ยวแม่เหมยสิเอาให้เบิ่งสไลด์บ่โดนดอกแบบว่ามื้อแลงเผื่ออาจจะบ่มีแนวทางอะนะย้านบ่ว่างก็เลยมาไลฟ์เอาของแม่เหมยไปซื้อก็ได้นั่นล่ะแต่อาจารย์กรเพิ่นก็บ่ทันได้ให้นะเพื่อแบบไปงานก่อนแหมไปงานก่อนอาจสิบ่ได้มีเวลามาโพสต์ให้ อ่ะ อันนี้แนวทางแม่เหมยเด้อ เอ้า มันคือใหญ่แท้ แคปเด้อ อันนี้เป็นแนวทางของแม่เหมยเองเด้อทุกคน วันจันทร์ก็เข้าอยู่ วันจันทร์เข้า 61 เข้าตัวเน้น จับวินก็เข้าสามโต เลขเด่นก็เข้า 1 นะ ตอนวันจันทร์เด้อ แล้ววันพุธนี่ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดงบหน่อยก็ 35 17 15 สามหาง แคปหรือยัง แคปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สวัสดี 500 คน ป้า คนคือเบิ่งหลายแท้ ขึ้นวืบๆ เลยแหม หันมาก่อน โอ้ย สวัสดีนะคะ แต่เบิ่งอาจารย์ก่อน ลาวให้ไป บ่ ลาวบ่ทันให้ดอกทุกคน เออ บ่ทันได้ค่ำ บ่ทันได้หยังอยู่ ผู้ใดสนใจครีม สนใจครีมอาจารย์ก็แอดไลน์ลาวเด้อ แล้วก็มีแอดไลน์ สนับสนุนสินค้าอาจารย์ สนับสนุนสินค้าเพิ่น ก็ได้เข้ากลุ่มนะ ถ้าผู้ใดซื้อครีม ซื้อเซรั่มอาจารย์ แล้วก็ให้เข้ากลุ่ม ก็ได้เห็นตัวเลขก่อนนะ ก็ไอดีไลน์ของอาจารย์ก็อยู่ในคลิปวิดีโอแหละทุกคน @K+ นั่นนะ ก็ไปอุดหนุนสินค้าอาจารย์นำแน่ทุกคน เออ เพิ่นแบบแบ่งปันแนวทาง เพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญคือกัน เฮาก็ได้บุญไปนำเพิ่น มันจั่งสิหมาน จั่งสิเฮง จั่งสิปังทุกคน เพราะว่าเห็นคนคอมเมนต์มาถามหลายอยู่ถามหา อัน ID LINE อาจารย์ รอก่อนนะแนวทางยังบ่มาสวัสดีพี่เพื่อน เออ เอื้อยผู้นี้ถามหาแต่ของอัน อาจารย์เต้ยลางมื้อเพิ่นให้ช้าแหมเออเพิ่นให้ช้าก็ บ่ได้เอามาลง ช้าเกินไปจั่งซี้นะนั่นล่ะ แต่มื้อใดเลาให้ไวก็สิเอามาลงให้ แต่ว่ามันบ่เป็นเวลาดอกเพราะว่าเลาบ่ได้ให้เป๊ะทุกอาจารย์น่ะบ่ได้ให้ตรงกันเป๊ะนะทุกคนแบบต้องรอ 3-4คนแล้วค่อยเอามาโพสต์ทีเดียว โพสต์ทีละอันก็บ่ไหวทุกคน ต้องโพสต์ทีละห้าภาพเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ลาวพัฒนาแม่เหมยคันงบหน่อยก็เล่นแค่35 17 15เด้อ นั่นล่ะ เสียงคนเว้า หิวน้ำ สวัสดีนะคะทุกคน หิวน้ำ สวัสดีนะคะลาวพัฒนา อ้าวเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็จะลงไลฟ์แล้ว อ้าว นี่นะคะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ PAR พิมพ์เล็ก PAR 2424 แคปนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแนวลาว เอ้ย แนวทางลาวพัฒนา นะคะ โอเค ทุกคนเห็นหมดแล้วใช่ไหม ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์แล้วก็ให้เฮงปังถูกรางวัล ตอนเย็นนะคะ ในรอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 25 นะคะทุกคน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะเอาจบด้วยภาพนี้